แต่ว่าคนนี้ออกมายืนยันแคนดิเดตนายกของอีกคนหนึ่งของเพื่อไทยเศรษฐาทวีสิน
นี่หมอยืนยันเมื่อวันที่ 28ที่ผ่านมา
ครับยืนยันว่าจะไม่มีการพลิกขั้ว
ครับ
นะเพราะเพื่อไทยและก้าวไกลยังคงจับมือไปด้วยกัน
ครับ
จนกว่าจะมีการตั้งรัฐบาลได้
เศรษฐาพูดในฐานะบอกว่าเพื่อไทยจะไม่พลิกขั้ว
นะ ครับ
แต่เศรษฐาไม่ได้พูดว่าถ้าก้าวไกลจะพลิกไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงจากกลไกเกม
และเศรษฐาไม่ได้พูดเรื่องตำแหน่งประธานรัฐสภา
เห็นไหมล่ะ
นะ
ใช่ไหม
เห็นไหม
เพราะว่าก่อนจะไปตั้งรัฐบาล วันที่ 4 เลือกประธานให้ได้ก่อน
เจ
และจะลงตัวที่ไหน
เขาบอกว่าดิวล้มดิวลับหรือว่า MOU ล้าวอะไรแล้วแต่เนื่องจากการจัดตั้งรัฐบาลนี้มันมีโจทย์มีตัวแปรเข้ามาแทรกสำคัญส่วนหนึ่งคือหลังจากคุณทักษิณประกาศจะกลับบ้าน
ครับ ครับ
เพราะการกลับบ้านนี้มีเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลไหม
เกี่ยว
เลยเป็นตัวแปรไงมันทำให้ไม่ราบลื่นไง ไม่คิดสักนิดเหรอ
เพราะ สิ่งที่คุณทักษิณหวังมาตลอด
ครับ
นะครับคือให้เพื่อไทยเข้าไปแชร์อำนาจและอำนาจที่ต้องตรงกับ
ใช่
อะไรอเจนดาของตัวเองในการนำตัวเองกลับบ้านด้วย
ได้แน่นอนเขาบอกว่าถ้าจะกลับบ้านเนี่ยตัวแปรสำคัญที่แบบยืนยันความแบบการันตีเลยนะก็คือต้องสลับขั้วถ้าสลับขั้วมีโอกาส
ครับ ครับ
มากกว่าอยู่8 พรรค มันไม่รู้ว่าการันตีอะไรอ่ะใช่ไหม
คือตอนนี้มันต้องยอมรับอยู่อย่างที่ตกลงกันไม่ได้นะ
ครับ
หนึ่ง ในแง่ของอำนาจในการต่อรองเพื่อไทยมีอำนาจมากมากมากชนิดที่หนึ่งก้าวไกลไม่มีเพื่อไทยไม่ได้
แน่นอน
ครับ
สอง
เพื่อไทย
ภาคฝั่งขั้วอนุรักษ์นิยมฝั่งเก่าต้องการที่จะจัดตั้งรัฐบาลต้องเอาเพื่อไทยเข้าไปร่วม
คืออย่างนี้ที่บอกว่าก้าวไกลเนี่ยนะครับไม่มีนั่นเนี่ยเพราะก้าวไกลไม่มีทางการเมืองเลย ในขณะที่เพื่อไทยยังมีเพื่อนทางการเมืองและมีเพื่อนที่เป็นสวด้วย
ยัง ถูกต้อง
เพราะก้าวไกลขาดเพื่อไทยไม่ได้ถ้าจะเป็นรัฐบาล
ครับ ครับ
ขณะที่เพื่อไทยขาดก้าวไกลได้ถ้าจะเป็นรัฐบาล
มันต่างกันเลยนะ
เอาง่ายๆแบบนี้นะ
ใช่
ฮะ เสียงอันดับสองเนี่ยนะก็ข่าวบอกว่าจะถอยฉากใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะ
ไม่แข่งนะ
ไม่แข่ง
จับมือก้าวไกลเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลทั้งที่รู้ว่าอุปสรรคข้างหน้าของพิธามีแต่ขวากหนามอันนี้ทำไปก่อน
ก็จับมือไปให้สุด
นี่คือที่พูดตรงนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ฉากหน้า
นี่ฉากหน้าไง
ฉากหน้าเอาฉากหลัง
ครับ
เพื่อไทยรู้ทั้งรู้นะ
นี่ฉากหลัง
เพื่อไทยรู้ทั้งรู้สวเนี่ยไม่มีทางโหวตให้ก้าวไกลแน่นอน
ครับรู้ว่าไปให้สุดแต่สุดแล้วก็ไม่ได้